สวัสดีครับวันนี้ครับผมเซลหน่อยนะครับจากอีซูซุตังปักวารินชำราบนะครับวันนี้จะพามาดูครับ6ล้อน้องเล็กสุดนะครับจาก Isuzu นะครับในรุ่น NMR 130 แรงม้านะครับผม ภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้พามาดูรถ6ล้อไซส์เล็กนะครับจาก Isuzu นะครับ จะเป็นรุ่น NMR 130 แรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับรถปิกอัพนะครับ 2,999 ซีซีหรือว่าเครื่อง 3,000 ของเรานี่เองนะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับสั่งต่อเป็นกระบะนะครับกระบะพร้อมคอกแป๊บนะครับ ลูกค้าใช้บรรทุกน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับซึ่งจะเป็นขวดนะครับตัวนี้โรงงานลูกค้านะครับ จะเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มนะครับ ตัวนี้ฝาข้างเปิดได้นะครับเพื่อความสะดวกในการลงขวดน้ำด้านข้างนะครับ เปิดลงข้างได้เลยนะครับรุ่นนี้ มาดูรอบๆคันกันครับ คันเล็กกระทัดรัดนะครับเข้าซอย สะดวกนะครับ กระบะนะครับตัวนี้ต่อได้ยาว3เมตรนะครับ3เมตร2นะครับ ตัวนี้ของ เป็นของอู่ นครศรีนะครับ หอมคอกแป๊บนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีหมวกลู่ลมมาให้เลยนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ คันเล็กๆกระทัดรัดเข้าซอยสบายครับ ภายในนะครับ ภายในก็มี ครบเลยครับเครื่องเสียงวิทยุ CD MP3 นะครับแล้วก็แอร์ปรับได้6ทิศทางนะครับ เป็นไล่ฟ้าได้ด้วยนะครับ พวงมาลัย power นะครับมีแอร์แบ็กนะครับ และก็ หน้าต่างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตอนนี้ระบบเกียร์เป็น5เกียร์เดินหน้านะครับ เป็น5เกียร์นะครับ ห้องโดยสารภายในนะครับ มี3ที่นั่งครับรุ่นนี้ คันเล็กกระทัดรัดครับเข้าซอยสะดวกสบายครับรุ่นนี้ เป็น6ล้อนะครับ ด้านหลังนะ ด้านหน้าก็จะเป็นแหนบเหมือนกันนะครับ เป็นแหนบพร้อมโช้คอัพนะครับ แล้วก็มีโช้คอัพกันสะบัดนะครับ ใน ติดตั้งอยู่ที่ด้านหน้านะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผม